สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ท่านเก่าท่านใหม่หรือท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้เราก็ได้ ไปหาเช่าพระ สมเด็จมานะครับ มาแบ่งปันพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันก่อนนะครับ สนใจนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับเบอร์ 0805122332 นะครับหรือจะสแกน QR Code ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับรองว่าพระถึงมือพวกพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มรายการที่1เลยนะครับ นี่นะครับดูด้านข้างนะครับ ดูทุกมุมเลยนะพี่นะเผื่อพลาด จุดตรงไหนไปนะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะ เราคัดสรรมาอย่างดีนะครับ มาแบ่งปันพวกพี่ๆที่ชื่นชอบพระสมเด็จกันนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับ เก่าๆเลยนะครับ ครับ800 บาทครับผมรายการที่1ครับ ต่อไปรายการที่2นะครับ นี่เป็นสมเด็จดำนะครับ จะเห็นได้ว่าเม็ดมวลสารนะครับ ด้านหลังมีปั๊มด้วยนะครับ น่าจะเป็น หลวงพ่อโตนะพี่นะองค์นี้ ด้านหลังนะครับที่เป็นรูปปั๊มเนี่ยครับ ใช่ไหมพี่นะนี่นะครับ มีรอยปั๊มแบบนี้เลยนะครับสวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะอันนี้เป็นรายการที่2นะครับสมเด็จดำนะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่3นะครับ หากพี่ๆนะครับชื่นชอบองค์ไหนนะครับปิด ทักมาทางไลน์นะครับปิดรายการที่เท่าไหร่ EP ที่เท่าไหร่บอกได้เลยนะครับ นี่รายการที่3นะครับ สังเกตนะพี่นะ ตามตำรานะครับจะกล่าวว่านี่นะครับพื้นหลังด้านขวาของพระนะครับจะ มีพื้นที่มากกว่าฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วซอกแขนนะครับจะยกสูงกว่าซอกแขนฝั่งขวานะครับฝั่งด้านซ้ายจะสูงกว่าด้านฝั่งขวานะครับ ตามตำรานะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ นี้นะครับ มาดูเนื้อกันหน่อยนะครับ ดูทันไม่ทันยังไงทักไลน์มาได้นะครับ รายการที่3เอาไป800บาทครับ เหมือนเดิมนะครับ3องค์ 2,000 นะครับร้านเรานะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาเป็นมิตรภาพนะครับ <coughs> ดูดีพี่เนี่ยโอ้โหแตกรายงานสวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เกศทะลุซุ้มด้วยนะ องค์นี้นะ โหเก่ามากเก่าจริงนะ ขาวนี่นะครับขาวๆนะ เป็น ค่าผลึกนะครับ รายการที่4นะครับ เอาไป800บาทนะครับ ไปรายการที่5นะครับ สังเกตนะพี่นะ สังเกตดูดีๆนะครับ ดูเนื้อกันนะครับ นี่นะจะยกสูงนะพี่นะจะยกสูงก็ฝั่งนี้นะร่องนี้นะ เห็นชัดๆกันไปเลยนะครับ สังคตินะครับ นี่นะพี่นะรอยนี่นะตรงนี้นะครับ รายการที่5นะ ดูเนื้อกันหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับ ดูให้ชัดๆกันไปเลย รายการนี้ครับเอาไป800บาทครับผมรายการที่5นะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ องค์นี้นะครับ สวยจริงๆนะองค์นี้สวยมากนะพี่นะ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ เส้นสังคติชัดๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับ รายการที่6นะครับ รายการนี้นะ เม็ดเนื้อหามวลสารนะพี่นะ ชัดๆแจ่มๆเลยนะครับ มาดูสังคตินะครับ ดูสังคติ ถ้าดูด้านหลังนะครับ องค์นี้นะครับ800บาทครับ รายการที่6นะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับ จะรับชมรับฟังกันไปยาวๆนะพี่นะ วันนี้เรามีมาแบ่งปันพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันนะครับ หากพวกพี่ๆชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีพระสมเด็จมาแบ่งปันพวกพี่ๆอีกแบบนี้ทุก EP นะครับ ทุกวันเลยนะครับ รายการที่7นะครับ เอาไป800บาทครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ <coughs> วันนี้ซุ้มโยเลยนะพี่นะ ซุ้มโยเป็นฝั่งซ้ายเลยนะครับ เนี่ยครับ ตรงซุ้มตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ จะมีพื้นที่มากกว่าตรงนี้นะ สังเกตดูดีๆนะครับ ตามตำรานะครับ จะกล่าวไว้แบบนั้นนะครับ มีเงินอย่างเดียวนะครับ ครอบครองไม่ได้นะครับ ต้องมีบุญมีวาสนาด้วยนะครับ ถึงจะได้ครอบครองพระสมเด็จนะครับ รายการที่8ครับ800บาทครับ ไปรายการที่9นะครับอันนี้รายการที่9นะครับ ปิดทองมาสวยๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นะสวยมาก สวยมาก ด้านหลังนะครับ วนไปยาวๆ ครับรายการที่9ครับ800บาทครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ เบิ่งกันชัดๆเลยนะพี่นะ เบิ่งกันชัดๆเลยนะครับ รายการที่10ครับ800บาทครับ ไปรายการที่11นะครับ โอ้แตกลายงานสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับ นี้แตกลายงานสวยๆเลย ดูไม่ทันบอกได้นะครับดูไม่ทันบอกได้นะครับ รายการที่11นะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ ดูกันยาวๆนะพี่นะดูกันยาวๆเลยครับ รายการที่12นะรายการนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะรายการนี้เอาไป800 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ โอ้เนื้อแตกรายงานแบบนี้เลยนะพี่นะ เอาเก่าสวยๆเลยนะครับโอ้โหพลิกมาด้านหลังนะโอ้โหเลยนะพี่นะ ดูนะครับเส้นซุ้มเวลาเราพิจารณานะครับเราต้องดูเส้นซุ้มนะครับดูร่องนี่นะครับดูเส้นฐาน นะครับ ว่าตรงตามตำราหรือเปล่านะครับ รายการที่13นะครับเอาไป800 บาทครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ ดูเนื้อกันหน่อยนะพี่นะดูเนื้อกัน ไม่ทันบอกได้พี่ไม่ทันบอกได้ ทักมาทางไลน์ได้นะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ รายการนี้นะครับ800 บาทครับ รายการที่14นะ ต่อมารายการที่15ครับ อันนี้ฝังเม็ดพระธาตุไว้ด้วยนะพี่นะองค์นี้นะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะมีรอยปูไต่ด้วยนะครับองค์นี้นะครับ โอ้เก่าๆสวยๆเลยนะพี่ ครับรายการที่15นะครับ800 บาทครับ ต่อไปรายการที่16ครับ ดูกันเข้าไปนะพี่นะ ไม่ทันองค์ไหนบอกได้นะครับไม่ทันองค์ไหนบอกได้นะครับ
ตาปื๊ดทำเลยใช่ไหม ตาปื๊ดทำเลยใช่ไหม ไม่รู้ของใคร จ้า
เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ
แค่นี้แหละ ว่าจริงๆก็ต้องเสร็จงานพี่หนงไม่รู้เขาจะเริ่ม
ดูเนื้อดิพี่แห้งแก่งเลยนะครับองค์นี้นะครับ
ไม่รู้เขาจะเริ่มเมื่อไหร่
ครับเอาไป800 บาทครับ รายการที่16นะครับ ต่อไปรายการที่17ครับ
ฝากด้วย
โหองค์นี้เก่าจริงๆนะพี่นะ สมเด็จวัดเกตนะครับองค์นี้นะครับ
จ้า
มาส่องกันใกล้ๆกันหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นเศษขี้ธูปหรือเปล่าครับอันนี้ครับจุดนี้นะครับ
เขากำลัง
เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ รายการที่17นะครับ800 บาทครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ โอ้องค์นี้ลึกมากเลยนะพี่นะเส้นซุ้มลึกมากเลยนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับลึกมากเลยนะครับ สังเกตดูนะครับเส้นทงเส้นฐานนะครับ เกตทะลุซุ้มนะองค์นี้นะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับ ดูด้านหลังกันเลยนะพี่นะด้านหลังนะนี่ด้านหลังนะครับ รายการที่18นะครับ800 บาทครับผม ต่อไปรายการที่19นะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะดูไม่ทันยังไงทักมาบอกได้นะครับทักมาบอกได้นะครับ ดูเนื้อกันหน่อยนะครับ ดูเนื้อ ปั๊บ เก่าๆเลยนะพี่นะ โหเนื้อแตกแห้งนะครับ สีแดงๆนี่เป็นพรมเส้นพรมนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ พอดีผมวางไว้กับพรมสีแดงนะครับ มันเลยติดไปกับพระนะครับ เดี๋ยวผมต้องปัดออกนิดนึงนะครับ รายการนี้นะครับ รายการที่19ครับ800 บาทครับผม แล้วฝากช่องทางการติดต่อสักนิดหนึ่งนะพี่นะ เบอร์โทร ID Line นะครับ เบอร์ 0805122332 นะครับ หรือจะสแกน QR Code ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับรองว่าเงินถึงพวกพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอน 100% เลยพี่นะ ต่อไปรายการที่20ครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่นะ รายการนี้นะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ สังเกตเนื้อหามวลสารให้ชัดๆนะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ เนื้อเก่ามากเลยนะองค์นี้ <coughs> รายการที่20ครับ800 บาทครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ เลี่ยมกรอบเลยนะพี่นะ องค์นี้พร้อมขึ้นคอเหมือนกันนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยนะครับ ดูคราบขาวๆนะพี่นะ จะสังเกตนะครับ คราบขาวๆที่ขึ้นนะครับ เป็นขุยๆปุยๆนะครับ พี่คราบขาวๆนะครับ น่าจะเป็นผลึกแคลไซต์นะครับ ผลึกที่ จะเกิดขึ้นนะครับ ต้องใช้เวลา100 ปีเลยนะพี่นะ ดู องค์นี้นะครับ พร้อมขึ้นคอเลยนะพี่นะ แค่กรอบก็คุ้มแล้วนะครับ แค่กรอบก็คุ้มแล้วนะครับ องค์นี้นะครับ สวยจัดเลยนะพี่นะ รายการที่21ครับ รายการนี้ครับ ต่อไปรายการที่22นะครับ ดูเนื้อกันหน่อยนะพี่นะ เนื้อแตกลายงาเลยนะพี่นะ แตกลายงามีสีขาวๆปุยๆนะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ พระบ้านๆครับ ดูด้านหลังกัน รายการที่22ครับ800 บาทนะครับ แค่กรอบก็คุ้มแล้วนะครับ ไปนี่รายการที่23นะครับ เนื้อดีจัดเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับ เนื้อสวยมาก เราสัญญาแล้วนะครับว่าเราจะ หาสมเด็จนะครับ มาแบ่งปันพวกพี่ๆนะครับ ที่ชื่นชอบกันนะครับ จะหามาแต่สวยองค์สวยๆเก่าๆนะครับ นี่นะครับ ตั้งใจมาแบ่งปันพวกพี่โดยเฉพาะเลยนะครับ ตั้งใจมาแบ่งปันพวกพี่ๆที่ชื่นชอบโดยเฉพาะเลยนะครับรายการที่23ครับ800 บาทครับ ต่อไปรายการที่24นะครับ เม็ดเนื้อหามวลสารนะครับ ด้านหลังครับ ครับรายการนี้ครับ800 บาทนะครับ รายการที่24นะครับแค่กรอบก็คุ้มแล้วนะพี่นะแค่กรอบก็คุ้มแล้วนะครับเช่าไปนะครับบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับอันนี้เป็นรายการที่25นะครับ ปิดท้ายกันที่รายการนี้เลยนะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆบ้านๆเลยนะครับ หายากนะครับ แบบนี้นะครับ เนื้อสวยจริงๆนะเนื้อสวยมากพี่องค์นี้ รายการที่25ครับ ครับ800 บาทครับรายการนี้นะครับรายการสุดท้ายกันแล้วนะครับ ครับฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับหรือจะสแกน QR Code ก็ได้เหมือนกันนะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับรองว่าพระถึงมือพี่ๆทุกท่าน 100% นะครับ ครับหากพี่ๆนะครับชอบพระสมเด็จนะครับกดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าพระใหม่ๆมานะครับเราจะได้ไม่พลาดนะครับเผื่อผมลงคลิปใหม่อย่างเงี้ย คนที่กดกระดิ่งก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครครับไม่พลาดองค์เด็ดๆนะครับ ครับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ